Hei, buat apa?
แม่นี่แค่ปิดเทอมวันแรกนะคะเนี่ยทำซะพ่อกุมขมับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวค่ะ เล่นกันเต็มที่ซะขนาดนี้พรีเซนเตอร์ไฮเตอร์ยาสระผมคงต้องเข้าแล้ว กว่าจะเปิดเทอมพ่อแม่ต้องรับมือยังไงต่อไปละเนี่ย แล้วดูสภาพแต่ละคนค่ะขี้โคลนก็ไม่ได้เปอะแค่เสื้อผ้านะคะ แต่รามขึ้นไปยันบนหัวกันเลยทีเดียวค่ะ ลุงป้าน้าอาก็ได้แต่ขำแต่พ่อแม่ขำกันไม่ออกแล้วลูกเอ้ยก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆและกุมขมับต่อไปค่ะ เมื่อพ่อแม่กลับจากทำงานก็ถึงเวลาแยกย้าย แล้วแต่ละคนนะคะ เล่นกันสุดจริงๆ เล่นให้เป็นตำนานให้โลกได้จดจำไปยาวๆเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ก็เอาหน้าที่เขาบอกว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ แล้วดูจากสภาพประสบการณ์ที่น้องได้แต่ละคนนะคะ คงถึงระดับผอ.แล้วมั้งคะเนี่ย งั้นก็ปล่อยให้เด็กๆเต็มที่ไปเลยแล้วกันเนาะเสื้อผ้าก็ถ้าซักไม่ออกค่ะก็ทิ้งมันไปเลยค่ะ ถ้าทางจะง่ายกว่า หรือว่าถ้าสินค้าตัวไหนนะคะที่ต้องการพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นไฮเตอร์ผงซักฟอก หรือแม้แต่ยาสระผม ถ้าทำสภาพนี้คืนสีเดิมได้ รับรองค่ะว่าสินค้าขายได้ยาวๆแน่นอน หลังคลิปถูกแชร์ไปนะคะ ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ โดยบอกว่าปิดเทอมวันแรกยังขนาดนี้ วันต่อไปจะขนาดไหน กว่าจะเปิดเทอมนะคะ พ่อแม่ก็รับมือไปก่อน เพราะไม่งั้นครูก็คงไม่มีปิดเทอม ช่วงนี้นะคะ ครูก็ขอฝากเด็กๆไว้กับผู้ปกครองก่อนนะคะ เปิดเทอมแล้วครูก็จะสานต่อเอง ก็เนี่ยพวกเขากำลังทำให้แม่คุ้นเคยตั้งแต่แรกอยู่ไง ก็ขอให้คิดในแง่บวกนะคะ แต่ไม่ใช่ให้บวกกับลูกหลานนะคะ การที่เด็กๆเล่นแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีค่ะ จะได้ห่างไกลจากโทรศัพท์ ที่ไหนลูกหลานปิดเทอมแล้วบ้าง แต่ละบ้านเป็นยังไง แชร์เข้ามาให้ชมกันได้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ